สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับโจบางซื่อฮะวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนะประจำวันนะฮะ วันนี้ก็เช่นเคยฮะยังเป็นบอลทีมชาติอยู่ฮะ ก็จะเป็น ยูฟ่าเนชั่นลีกนะฮะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีรอบสุดท้ายนัดสุดท้ายของ คัดเลือกของ ยูโรนะฮะบอลยูโรก็ได้เห็นแล้วนะฮะบางทีมก็อกหักไปนะฮะตามระเบียบบางทีมก็ได้เข้ารอบนะฮะ ก็ยินดีด้วยหลายๆทีมก็ เฉือนกันนะที่สุดท้ายเข้ารอบก็มีนะฮะ ตอนนี้ก็ยูฟ่าเนชั่นลีก บอลถ้วยนี้บอกเลย <laughs> ว่าวัดกำลังยากเพราะว่าบางทีมันเป็นบอลถ้วยเล็กสุดของทางยูฟ่าบอลเตะทีมชาตินะฮะ บางทีมบางชาติก็นักเตะไม่ค่อยพร้อมก็เอาจริงไม่ค่อยเอาจริงกันส่งลงมากันเหมือนเอามาลองทีมอย่างนั้นเอง ฟุกชนะเข้ารอบไปก็ดีไม่เข้ารอบก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ย <laughs> บางทีแบบโอ้ เห็นตัวผู้เล่นแล้วพอลงจริงโอ้โห จัดกันอย่างนี้เลยเหรอแบบอันนี้มากเลยแบบมันแบบขาดขาดกันเกินกันมากเลยนะฮะ วันนี้ตลาดซื้อขายก็ ข่าวก็จะเป็นประโคมไปทางหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยกองหลังเจ็บหมดเลยนะฮะพิการกันยกทีมหงแดงตอนนี้นะแชมป์เก่าลำบากฮะ โจโกเมสกับเวอร์จิลฟันไดหัวใจกองหลังหลักก็เจ็บยาวน่าจะปิดจนปิดฤดูกาลเลยนะฮะ เทนอเล็กซานเดอร์อาโนก็เจ็บนะฮะแล้วก็ล่าสุดแอนดรูโรเบิร์ตสันก็เจ็บแล้วนะฮะ ซ้ายขวากลางเจ็บหมดนะตอนนี้ฮะ ก็ ต้องช็อปนะฮะตอนนี้อาจจะถอยชั่วคราวอาจจะถอย พวกจอร์แดนเฮนเดอร์สันนาบีเกต้าพวกนี้อาจจะมา ยืนหลังเซนเตอร์ได้แต่ก็แก้ขัดชั่วคราวฮะระยะยาวจริงๆอาจจะต้องช็อปจริงๆฮะช็อปด่วนฮะมกรานี้นะฮะ เตียโก้คันทาร่าก็เจ็บฮะ เจ็บกันแล้วล่าสุดซาดิโอมาเน่ก็ ติดโควิดฮะโมฮัมหมัดซาร่าก็ ติดโควิดด้วยนะฮะโอ้โหตอนนี้ งานเข้าหนักเลยนะฮะเดี๋ยว พ้นทีมชาติไปก็ต้องเตะกับเจอเลสเตอร์ด้วยนะฮะทีมฟอร์มแรงนะตอนนี้ก็ต้องวัดกันเรื่อง control นักเตะด้วยฮะ แท็กติกก็เรื่องนึงแต่โอ้โหเรื่องเจ็บนี่ห้ามมันไม่ได้นะฮะ ก็เป็นข่าวทาง หงแดงนะช่วงนี้ก็ ชอบใครเลือกใครตอนนี้ก็ ฮะประโคมข่าวกันสนุกกันใหญ่เลยนะโอ้หงแดงจะไปเอาตัวนู้นเอาตัวนี้ <laughs> อ้าวมาดูบอลเตะคืนนี้ดีกว่าฮะ คัดราคาสวยๆมานะฮะให้นักลงทุน ได้ดูนะฮะผมก็ดูราคาดูหลายๆคู่นั่งดูมาทุกคู่เลยนะดูราคาความเหมาะสมวันนี้ ราคานักลงทุน เล็งไปที่ ทีม เจ้าแห่งโคนมฮะเดนมาร์กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์นะฮะ ไอซ์แลนด์เนี่ย เพิ่ง ตกรอบไปนะฮะตกรอบยูโรไปก็แพ้ ฮังการี2-1นะฮะ เอาจริงไอซ์แลนด์เนี่ย ผลงาน ทีมชาติหลังๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็แพ้เบลเยียม 5-1 เลยนะฮะพอเล่นในบ้านนี่ก็ชนะโรมาเนีย 2-1 เล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งคือแพ้เดนมาร์กมาแล้วคาบ้าน 3-0 เลยฮะแพ้เบลเยียม 2-1 แล้วก็บุกไปแพ้ฮังการี 2-1 ก็ไอซ์แลนด์หลังๆก็ฟอร์มไม่ค่อยดีอะไรนักเตะก็ ชุดเก่งๆก็หายหมดแล้วนะฮะ ส่วนเดนมาร์กนี่ชุดนี้ก็แรงมากนะฮะ5นัดหลังไม่แพ้ใครเลยเสมอ1ชนะรวด4นัดนะฮะแล้วชนะขาดด้วยนะฮะเล่นในบ้านชนะหมู่เกาะแฟโร 4-0 บุกชนะไอซ์แลนด์ 3-0 บุกชนะอังกฤษ 1-0 แล้วล่าสุดอุ่นเครื่องก็เล่นในบ้านชนะสวีเดน 2-0 นะฮะ ก็ ฟอร์มดีมากๆนะฮะเดนมาร์กก็ลุ้นถ้านัดนี้ชนะอีกก็จะชนะ5นัดรวดในทีมชาติเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ทีมชาติของเดนมาร์กที่ลงเนี่ยผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะ กองหลังเซนเตอร์คู่กันก็จะเป็นไซมอนเคียร์กองหลังของลิวนะฮะยืนคู่กับแอนเดรสคริสเตนเซนกองหลังของเชลซีนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็น ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กนะฮะสเปอร์ส่งเข้าประกวดนะฮะแล้วก็โทมัสเดลานี่จากดอร์ทมุนด์นะฮะแล้วก็คริสเตียนโพเซนนะฮะแล้วก็แผงกองหน้าก็จะเป็นคริสเตียนเอริเซนนะฮะ อินเตอร์มิลานส่งเข้าประกวดนะฮะมาร์ตินเบรดเวดนะฮะบาร์เซโลนาส่งเข้าประกวดแล้วก็ แคสเปอร์โดเบิร์กนะฮะ โดเบิร์กนี่รู้สึกอยู่นีสทีมนีสนะฮะของฝรั่งเศสนะฮะก็เป็นระดับนานาชาติทั้งนั้นเลยตัวดีๆกันเลยขณะที่ ไอซ์แลนด์เนี่ยหลังจากที่พลาดท่าตกรอบ ตกรอบยูโรมาแล้วเนี่ยก็ ครับก็ตัวหลักๆก็กลับมาก็ใช้ได้นะฮะ ซิกสัน จากเอเวอร์ตันนะฮะ แต่นั่นแหละทีมระบบทีมเอาจริงสู้เดนมาร์กไม่ได้เลยนะฮะวันนี้เดนมาร์กพร้อมกันมากนะฮะคู่นี้เตะตี 2:45เดนมาร์กต่อลูกครึ่งนะฮะ ต่อลูกครึ่งฉะนั้นวันนี้เนี่ย การันตีแชมป์กลุ่มจริงเดนมาร์กบุกอย่างเดียวเนี่ย จากระบบทีมอะไรทีมแล้วคู่นี้ก็เจอกันมาแล้วด้วยก็เดนมาร์กเขาบุกไปชนะไอซ์แลนด์คาบ้านมาแล้ว 3-0 วันนี้ไม่น่ามีปัญหา นะฮะสำหรับ เดนมาร์กนะ ก็ต่อลูกครึ่งวันนี้ยังไงก็ต้อง อยู่ทางเจ้าบ้านเดนมาร์กนะฮะ ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ